สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องลูกชาวนาชาแนลนะครับ มื้อนี้ลูกชาวนาสิพามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งหลังบ้านครับ สวนที่ขุดมันออกแล้วนะครับ สิเป็นแบบใดนะครับ เราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่ขุดมันออกแล้วนะครับ พี่น้อง ก็สิโล่งๆ ครับพี่น้อง เบิ่งไก่ครับ หลังบ้านก็สิโล่งเลยล่ะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คอกไก่นะครับ ไก่ก็สิออกหากินตามประสานะครับ พี่น้อง นะครับ ลูกชาวนาสิพาย่างไปเบิ่งไกลๆ ครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ บริเวณหลังบ้านน้องสาวนะครับ เนี่ยครับ ป่ามันที่เห็นนี่ของเขาเจ้านะครับ พี่น้อง บ่แม่นของลูกชาวนานะครับ อันนั้นก็เป็นสวนยางนะครับ ของอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่โล่งแล้วนะครับ เป็นพื้นที่โล่งแล้ว เบิ่งไก่ครับพี่น้อง ไก่มันเข้าไปหาจิกกินอยู่ในป่ามันครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสวน เทิงสวนนะครับพี่น้อง เบิ่งบักหุ่งครับ ดกเต็มต้นเลยครับพี่น้อง นี่ก็ต้นกล้วยนะครับ พ่อเอามาปลูกไว้ บักพริกครับ นี่ครับพี่น้อง บักหุ่งครับ ดกบ่ครับ แต่ผักสวนครัวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านครับ สวนผักครับ หลายกว่านี้ครับพี่น้อง ก็ต้นบักสีดาครับ บักเขือครับ บักเขือเฒ่าแล้วครับ มันเหลืองครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสวนผักอยู่หน้าบ้านนะครับ พี่น้อง เป็นจั่งใดครับ พี่น้องหลังจากที่ได้ขุดมันออกแล้วนะครับ บรรยากาศดีเด้ครับ พี่น้องเบิ่งครับ หว่างบ่ายๆ หว่างขุดมันนี่ครับ หว่างสิเอามันออกนี่ครับ ฝนคือจั่งรินมาครับ ครึ้มมาอยู่พักหนึ่งครับ พี่น้อง นะครับ อุ้ย ยามแลงบรรยากาศครับ ก็เริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ พี่น้อง เริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ตกแลงมาบรรยากาศก็สิเย็นแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผักอยู่หน้าบ้านกันเลยครับ พี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง ผักสวนครัวหน้าบ้านครับ มีซุอย่างครับ เห็นบ่ครับ นี่ผักแพวนะครับ เอาไว้ใส่ก้อยครับ ก้อยกุ้งหอมแท้ๆ เลยครับ พี่น้อง อันนั้นก็บักพริกนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ก็ต้นบักเขือครับ พี่น้อง อันนี้ก็พลูครับ แม่เอามาปลูกไว้ครับ มีทุกอย่างครับ นี่ก็บักพริกครับ พริกสวนครับ พอได้เอาแกล้มครับ ส่วนก็บักต้นบักฮุ่งครับพี่น้อง เนี่ยครับ บ่มีหยังหลายครับ ชีวิตบ้านๆ ครับพี่น้อง นั่นก็ต้นบักกอกครับ ต้นบักกอกไว้ใส่ลาบใส่ก้อยครับ เป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็พริกนะครับ พี่น้อง พริกสวนครับ ปลูกเองครับพี่น้อง นั่น ข่าตะไคร้มีเบิดครับพี่น้อง บ่อึดครับ นั่นก็ต้นบักนาวครับ กล้วยครับ เอามาแต่สวนเทิงๆ เนี่ยครับพี่น้อง สิเน่าแล้วครับ บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งครับ เบิ่งไก่ครับพี่น้อง แฮ่งแปนแฮ่งยำดีครับ ล้อมตะข่ายไว้เลยนี่ครับ พ่อล้อมตะข่ายไว้ เดี๋ยวมันสิขึ้นมาขี้ใส่บ้านครับ อีกจักหน่อยก็ได้ไถครับพี่น้อง ไถปลูกใหม่ครับ เป็นจั่งใดกันแน่นอครับพี่น้อง พี่น้องทางบ้าน พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็สิคิดฮอดบ้านนะครับพี่น้อง ได้เห็นบรรยากาศยามแลงๆ จั่งซี้นะครับ ลูกชาวนาคนหนึ่งล่ะครับ ตกแลงมาบ่ว่าสิไปไสนี่สิคิดฮอดบ้านตลอดเลยครับพี่น้อง ห่างบ้านบ่ได้ครับ แต่น้อยๆ บ่ค่อยได้ไปไสนะครับ แต่น้อยๆ บ่เคยได้ไปไสนำหมู่เลยครับ อยู่แต่บ้านครับ ก็เลยเป็นคนติดบ้านแหน่จักหน่อย พู้นเบิ่งไก่พี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่ลูกชาวนาได้พาย่างเบิ่งกันแล้วนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ลูกชาวนาก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ลูกชาวนาได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ